อดอีดหนิงสวัสดีตอนเย็น Something บางสิ่งสัมผัสบางเวลา some days บางวัน v a c a t i o n a ร y บางโอกาสซัมพี่พ e บางคนซัมวันใครบางคน people like this คนแบบนี้ that kind of person คนแบบนั้น someone like me คนแบบฉัน people like you บนแบบคุณ certain types of people คนบางประเภท some problems ปัญหาบางอย่าง some types of problem ปัญหาบางประเภท my problem ปัญหาของฉัน your problem ปัญหาของคุณ what is your problem ปัญหาของคุณคืออะไร other people problem ตันหาของคนอื่น Don't bother อย่าไปยุง่ง o o t mess with him อย่าไปยุ่งกับเขา Don't mess with me อย่ายุ่งกับฉัน go out ออกไป go far away ออกไปไกลไกล get out of my way ออกไปให้ผล l e u Li b e s y i e u จริงเบลลีเบซิยุงมากอายุอาเฟรดกลัวไหมอันอเฟรดโอเล่ดีกลัวเร็ really afraid กลัวมาก it is scary น่าก,ก,ากลักวไหม scary น่ากลัว really scary น่ากลัวมาก Let's go ไปกันเถอ Where are you going? ไปไหน Go away from here ไปให้ไกลจากที่นี่ You can go anywhere ไหนก็ได้ that isn't here ที่ไม่ใช่ที่นี่ i understand ฉันเข้าใจ i do not understand ฉันไม่เข้าใจ I understand you. ฉันเข้าใจคุณ I do not understand you. ฉันไม่เข้าใจคุณ Can you tell me? บอกฉันได้ไหม Can not. ไม่ได้โอเคได้สิได้ค่ะได้ครับ I don't do อีกฉันไม่ทำ I cannot do ฉันทำไม่ได้ Can I do it ฉันไม่ทำได้ไหม y e ็ yeah, I d อด it อีกไห f ได้ฉันทำเอง No you have to do it ไม่ได้คุณต้องทำ r e l e a s e รอยชันไม่ปล่อยควรจะเลิกไม่ปล่อยควรจะเลิกก็ไม่ปล่อยใช่ไหม Yes don't let go ใช่ไม่ปล่อย Are you sure? แน่ใจใช่ไหม Yes sure. ชัวใช่แน่ใจ You say คุณพูดแล้วนะ I am hungry for อ i ไ e ฉันหิวข้าว Me too ฉันด้วยโอ oh my God พระเจ้าช่วยเ e ลลี really g ก็อิด o o ใจจริงด้วย Do not have ไม่มี Do ดูนอนบีริฟไม่เชื่อบีริฟเชื่อหรอกอรีวรีจริงหรอ รูจริง See you soon แล้วพบกัน m e เลเธอ e r แล้วเจอกัน Rare ที่ไหนที่ไหนหรอคอฟฟี่ับร้านกาแฟคัมพิคือม้อับมารับฉันเบตูเกตอิสรับที่ไหน ที่คืออาบเอทโฮกลับที่บ้านโอเคได้สิโน n ี no e d to ค o m พ p ิก k it up ไม่ต้องมารับ I'm going myself ฉันไปเอง Where should I wait ให้รอที่ไหน w a i t i n g at the same place รอที่เดิม something บางสิ่งบางอย่าง something take time บางอย่างต้องใช้เวลา some people บางคน you are kind คุณใจดี you are cruel คนใจร้าย you are black heart huh? คนใจดำ someone ใครสักคน I want to have someone อยากมีใครสักคน be a friend to talk to เป็นเพื่อนคุย be a friend companion เป็นเพื่อนเที่ยว be a walking friend เป็นเพื่อนเดิน be a friend to eat เ็นเพื่อนกินอาราฟฟิงเฟรนดเป็นเพื่อนหัวเราะเว้นอัมรอนรีในยานฉันเหงา Can you talk to me พูดกับฉันได้ไหม What should I say? จะให้ฉันพูดอะไร Say anything? พูดอะไรก็ได้ I want to listen. ฉันอยากฟัง I like to listen. ฉันชอบฟัง I l i ไ e you. I love you. ฉันชอบคุณฉันรักคุณ Today I would write to ิน the clip here วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking follow ขอขอบคุณที่กดกติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ